ไปสาวหน่อย
สวัสดีครับ คนบ้านดอย channel นะครับ วันนี้มาทำลาบเทานะครับ ก็จะมามืดหน่อยนะครับ วันนี้ ก็ ไปตลาดมาเนาะว่าจะทำตอนเช้าแต่เทาเนี่ยมันเก็บไว้ข้ามคืนไม่ได้ มันจะทำไม่อร่อยเนาะ ก็เลยจะมาทำลาบเทาให้เพื่อนๆได้กินนะครับ วัตถุดิบก็มีเทานะครับ สีเขียวนี่นะครับคือเทานะ แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็หั่น อะไรล่ะหั่นขึ้นช่ายใช่ไหม ขึ้นช่ายต้นหอมี
ต้นหอมผักช
ผักชีนะครับเนาะ มันไม่ใช่ขึ้นช่ายนะครับ ต้นหอมผักชี นะครับ แบบนี้ก็หั่นมะเขือคืนเนาะพี่น้องเนาะ มะเขือคืนนะครับเนาะจะรสจะออกคืนๆเฟื่อนๆสักหน่อยเนาะ นะครับ ใส่กับเทานี่ไปเจอกับข้าวคั่วเนี่ยเข้ากันอย่างดีเลยนะครับ นะครับผม ที่เห็นลูกกลมๆเล็กๆนะ่ะก็คือมะเขือพวงนะครับเนาะ นะครับ
แข่งขม แข่งขมอะไรมาแข่งขม
อันนี้คือ มะเขือพวงหรือบักแข้งขมนะครับเนาะ ถ้าเป็นมะเขือพวงธรรมดาจะออกสีขาวๆนวลๆนะเขียวๆขาวๆเนาะแต่นี่จะออกลายๆเนาะครับรสชาติจะขมใช่ไหม
ขมหวานอินเดียน
ออกขมๆ คล้ายๆอะไรคล้ายๆกับไอ้นั่นไหมผักสะเดาไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ป่ะ
มันจะออกขมๆมันหวานมันจะมีผสมหวานลองชิมดูดิอร่อย
อ๋อ พี่น้องตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการซอยพริกนะครับ หั่นพริกนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มันจะมีอยู่พริกเขียวนะครับพริกอะไรพริกสวนใช่ไหม
พริกสวนค่ะ
ครับผมพริกสวนถึงจะรสชาติจัดจ้านดีนะครับผม นะครับ
ใส่กับลาบเทาจะได้อร่อย
ใส่ลาบเทาจะได้รสชาติจัดจ้านนะฮะกินไปร้องไห้ไป <laughs> นะครับ
เฮ็ดบ้าล่ะ
นะครับ หลังจากหั่นเสร็จเนาะ แล้วก็จะเตรียมปรุงแล้วนะครับ พี่น้องเพื่อนๆรอดูนะครับ ว่าปรุงแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงใส่อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ นะครับ วัตถุดิบที่เราจะใส่ในลาบเทาก็มีปลาทูนะฮะปลาทูนึ่ง นะครับ ก็ปลาทูก็ทอดเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ย่างเนาะย่างมันไม่ได้มี ถ้าย่างจะหอมกว่าทอดนะแต่ว่า เอาอาศัยความรวดเร็วก็เลยทอดเอานะครับ
ปากมันอยู่ดี
นะครับ ก็มีวัตถุดิบอีกอย่างนึงก็คือหอยจุ๊บนะหอยจุ๊บ นะครับ ถอดออกทั้งไส้ทั้งพุงเลยนะครับผมไม่ใช่เอาแต่หัวนะจะมา ผสมใส่ในลาบเทานะครับเนาะ ครับรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะใกล้ๆจะถึงวิธีผสมแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็ตำปลาทูนะครับตำปลาทู ไว้เพื่อจะใส่ลาบเทานะครับ
ให้เป็นเหยื่อหน่อยหนึ่งคนๆโอเคใส่
ก็เทน้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะครับเนาะเทใส่ลงไปนะครับ
น้ำปลาร้าต้มสุก อันนี้ น้ำห้อนลงเนาะจ้ะ ลวกเท่าจะน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าเนาะ นี่จ้า ลวกเท่าพอดีสุกเพราะว่าข้างหลังสะอาดแล้วจ้ะ ใส่หลายดอกจ้ะพอดี ก็สิมาเอาเหยื่อลงเนาะจ้ะเนาะ เหยื่อเพิ่นก็คือปลาทูนี่แหละจ้ะ ตำปลาทู มาถึงขั้นตอนปรุงแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกป่น หน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพริกซอยพริกดิบก็มีนะจ๊ะเนาะ และทีนี้ก็มาใส่ชูรสจ้า นี่จ้าผงชูรสเนาะ ใส่หน่อยนวดหน่อยใส่หลายนวดหลายจ้า ช้อนครึ่ง ตามด้วยข้าวคั่วจ้ะ นี่จ้า แล้วทีนี้ก็จะคนแล้วนะคะให้เข้ากัน นี่จ้ะ ขั้นตอนต่อไปเอาเหยื่อลงนะจ๊ะเนาะ พริกซอยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีมะเขือ คืน กับมะแข้งขมด้วยจ้ะ กับถั่วปีเนาะถั่วดำเนาะถั่วเขียวเนี่ยแหละ ถั่วปีใส่ลงไปเลยจ้าต้นหอมผักชีด้วยรวม โอ้ ลาบเทา ทีนี้ก็ใส่มะหอยด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ใส่มะหอยจุ๊บลงไปจ้ะเครื่องครบจ้ะ เหยื่อหลายๆนะจ๊ะเนาะหัว เป็นลาบเทาเนาะค่ะเนาะ คนให้เข้ากันเนาะจ้ะ น่าอร่อยจังเลยค่ะ ชิมมันกันแล้วจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บบ่
เนาะครับพี่น้องเนาะ บัดนี้ปรุงเสร็จแล้วก็สิมากินเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีลาบเทาเนาะกับแกงหน่อไม้ตั้งแต่มื้อเช้านี้เนาะครับเนาะ นะครับ มากินกันครับพี่น้อง
อืม
มาได้ครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ
สวัสดีจ้าสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะนะ
พ่อแม่พี่น้อง มากินลาบเทาด้วยครับเด้อ
ไม่
ลาบแล้วก็มากิน
แม่
กินละ
ต่อ
เอาแม่อยากบูด
นะครับเนาะมากินลาบเทาด้วยกันมา
อันนี้แม่ดูนะ
บ่ได้กินโดนแล้วครับผมก็บ่ได้กินหลายปีแล้วเด้ลาบเทานะ
ไปเลย
นี่ครับ
ลาบเทาแซ่บๆน้ำกันนะจ้า เนื้อลายอยู่จ้ะพี่น้อง ไม่ได้กินหลายปีแล้วจ้ะ กินไหมคะอันนี้นี่ไง
ต้องใส่
เอาเลยเด้อ
บ่ได้เก็บใบนั่นมาเนาะ ใบชะพูเนาะ แซ่บครับพี่น้อง
นะ
อย่าไปอย่าไป
นี่ก็บะเขือนะครับเนาะ กินกับ ลาบเทา อร่อยอร่อยครับ ไปกินกับแกงหน่อไม้ก็อร่อยนะครับลาบบะเขือนี่ผมลองกินมาแล้วอร่อยครับ แกงหน่อไม้ครับแซ่บๆ แล้วพี่น้องนะ ดูแบบบ้านๆกินแบบบ้านๆนะครับ วิถีบ้านนอกวิถีชนบทครับผม มีอย่างกินแน่นอนครับ กินไม่รู้ไม่หลา อยู่แบบพอเพียงเนาะ
ผักสมิอ่อน โหดผักสมิอ่อนจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้จ้ะ
ลาบเทาพี่น้องเอ้ย โดนๆได้กินเทื่อนึงก็แซ่บเนาะแต่แม่บ้านเพิ่นบ่มักใส่กับขัวหลายแต่ว่าวันนั้นผมเองผมสิใส่ขัวหลายๆเนาะ จะหอมๆ
ไม่ได้กินจักปีละ5-6 ปีเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ยลาบเทาเขาจะได้กินเนาะ
วิธีบ้านๆพี่น้องเอ้ย มีหยังกินไปเนาะ
ห่อนให้ย่อยให้ยังห่อนแห้งมือ ทั้งเผ็ดทั้งแสบ
ข้าวสวยร้อนๆ กับลาบเทา แต่ที่จริงเนี่ยต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับ พอดีบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว กินกับข้าวเจ้านี่ก็แซ่บเหมือนกันครับ
เนี่ยตักเหนืออะไร
ต้นหอมผักชีเนี่ยก็มาเป็นผักแกล้มได้อีกเนาะครับเนาะ ใส่ไปในเครื่องแล้วก็เอามาแกล้มนำก็ได้
เผ็ดแห้ง อันซอยพริกดิบใส่หลายพริกสวนมันเผ็ด นี่ไง ฮ้อนๆ แม่งยังวะ
หิวข้าวหิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินข้าวเว็น <laughs>
มะเขือคืนมันก็สิออก ขมๆหวานๆหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลาบเทา เหยื่อหลายมันก็แซ่บตัวลาบเทาเหยื่อครบ ใส่ครบถ้าใส่บ่ครบมันก็บ่อยากแซ่บจ้ะ
โอเคนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆที่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ FC มารับชมคนบ้านดอยchannel กินข้าวกินลาบเทานะครับเนาะเป็นลาบเทากิน น้ำพี่น้ำน้อง มันเป็นอาหารบ้านๆที่หากินยากปีละเทื่อนะหากินปีละได้กินปีละเทื่อคือจังเฮ็ดนี่แหละครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มาเมืองคนบ้านดอย channel เบิ่งจบแล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งหรือกดติดตามหรือกด Subscribe ให้คนบ้านดอยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีนะลูกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า